Heat Pad แผ่นให้ความอบอุ่นจาก Beurer รุ่น HK 123 XXL Cozy Grey มาพร้อมอุปกรณ์ภายในกล่อง แผ่นให้ความอบอุ่น คู่มือการใช้งาน ตัวควบคุมพร้อมปลั๊กและสายไฟเชื่อมต่อ พร้อมกับหัวแปลงปลั๊ก มาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้กันค่ะ เสียบข้อต่อเข้ากับแผ่นให้ความอบอุ่น และทำการเสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับค่ะ ตัวนี้สามารถควบคุมระดับความร้อนได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 ความร้อนต่ำ ระดับที่ 2 ความร้อนกลาง ระดับที่ 3 ความร้อนสูง และระดับ 0 คือการปิดเครื่องค่ะ ตัวเนื้อผ้าได้รับมาตรฐานเทคโนโลยี Oeko-Tex สัมผัสนุ่มสบาย ที่สำคัญตัวควบคุมอุณหภูมิมีระบบปิดอัตโนมัติ เมื่อใช้งานประมาณ 90 นาที ปรับตั้งค่าระดับอุณหภูมิอยู่ที่ระดับ 0 รอประมาณ 5 นาที จึงจะเปิดใช้งานใหม่ได้อีกครั้งค่ะ มาดูวิธีการทำความสะอาดกันค่ะ ถอดปลั๊กไฟ และถอดตัวควบคุมอุณหภูมิออก ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ จึงจะสามารถลบรอยบนตัวควบคุมอุณหภูมิได้ ซักทำความสะอาดในอุณหภูมิไม่เกิน 30 องศา หลังจากซักเสร็จแล้วให้คลี่แผ่นให้ความอบอุ่นให้คงอยู่รูปเดิม แขวนผ้าแบบตะแกรงเพื่อให้แห้งสนิท ห้ามเชื่อมต่อสวิตช์จนกว่าข้อต่อจะแห้งสนิทนะคะ อย่าลืมอ่านคำเตือนข้อห้ามปฏิบัติตามคำแนะนำค่ะ